อุ้ยได้แล้ว
เย้
พี่เสือจะตักเขาได้ไหมลูก
นี่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ได้จริงด้วยอ่ะ
ตุ้ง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 ถึงว่าต้องดักต้องสาได้หล่าล่าหล่าล่าบู สวัสดีครับ
เสือกำลังทำอะไรคะ
พี่เสือกำลังจะทำอะไรครับเนี่ย
ตักเพีย จับปลาอยู่
ทำไมพี่จะเปลี่ยนน้ำปลาใช่ไหมครับลูก
ไม่
พี่เสือกำลังทำอะไรครับ
ปลาอยู่ครับ
ได้ไหมครับลูก
ไป แล้ว ไม่ให้ปลาหางนกยูงมันมาใกล้
อ๋อไม่ให้ปลาหางนกยูงมันมาใกล้ๆมาดูซิปลามีออกมาหมดยังครับ
ไม่ออกมา
เหรอไหนไหนปลาพี่เสือตักมาแล้วอยู่ตรงไหน
ปลาหางนกยูงน่ารักอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยตัวสีทองเลยอ่ะ
โอ้โห
ปลาหางนกยูงอ่ะ
โอเคครับได้กี่ตัวครับ
หนึ่งตัวสองตัว ไปไหน
อะไรอีกเหรอ อ่ะเอากระชอนมาตักเลยตอนเนี้ย ดีไหมดีไหมครับ
แม่ระวังตัวมัน แม่ระวังดูตัวออก
พี่จะทำอะไรครับตักได้ไหมครับลูก
ครับ
เอาละครับพี่เสือกำลังจะตักปลาคาร์ฟนะครับตอนนี้ พี่เสือจะตักได้ไหมครับลูกค่อยๆตักนะครับ นั่นแหละครับค่อยๆครับปลาคาร์ฟเขาไวใช่ไหม ทำยังไงดีนะปลาคาร์ฟไวจัง พี่เสือจะทำยังไงดีครับได้เปล่าได้เปล่า ได้ไหมได้ไหมมาแล้วปลาคาร์ฟมาแล้วอู้เกือบได้นะ
เดี๋ยวจะเอาปลาคาร์ฟต่อ
แม่ช่วยไหมครับ
แม่ช่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีใจไหม
อุ้ย
ดีใจ
มาแล้วได้ปลาคาร์ฟแล้วนั่นเนี่ย
จับ เราเดี๋ยวดูที่จะได้เปล่า
ได้เปล่า
มันได้อยู่ในใจของทะเล
ทะเลเลยล่ะ
พี่เสือจะตักเขาได้ไหมลูก
นี่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ได้จริงด้วยอ่ะ
ถือเข้า
พี่เสือจะตักเขาได้ไหมลูก เฮ้ย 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 ได้จริงด้วยอ่ะ
มาถือ ไม่วางจริงมาถือเข้ามาถือเข้ามา เดี๋ยวแม่ปล่อยให้นะ
ค่อยๆค่อยๆ
เอ้ยสีดำแล้วเหลืออีก2ตัวครับจัดการเลย
เอาตัวไหน
เอาตัวไหนไป
พี่เสือลองตักดูครับ อ้าว
ค่อยลูก ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
อีกนิดนึงก็ได้แล้วลูก
เธอตักนี่
ทำไม่ได้
เกือบได้แล้วลูก ไปเดี๋ยวให้มือปริศนาเข้าไปช่วยอุ้ย
เก่งจังเลยหมา มาเอามาใส่ไว้ตรงนี้ไว้ใส่กับเขาอยู่กับเพื่อนเขานะคะ
ปลาชีตัวเลย
อุ้ยได้แล้ว
เย้
มาเร็วเอามาเร็วเดี๋ยว เอามาใส่ถังสีเหลืองนะครับ คุณพี่มาใส่ถังสีเหลืองนะครับ
เอาก่อนปลาหันมาตรงนี้
ภารกิจเสร็จสิ้นไหมครับ ภารกิจเสร็จสิ้นไหมครับ สัมภาษณ์หน่อยครับตักได้กี่ตัวครับ
ได้สองตัวใช่ตัวสองตัว
ได้2ตัวเองใช่ไหมโอ้ยแต่ว่า2ตัวก็ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ
โอ้โหดูนี่ตัวเบ้อเริ่มเหมือนจระเข้เลย
มันเหมือนจระเข้เลยนะครับ
ใช่
ให้สะอาดนะครับ
เก่งจังเลยครับทำอะไรอยู่ครับผม ขัดบ่อเหรอครับ ขัดบ่อสะอาดยังครับ สะอาดแล้วเลยลองเอามือลูบดูสิลื่นไหม เอาไม่
อ้าว
ต้องถามพูดเอง
ถ่ายแล้ว
พี่เสือทำอะไรครับ ขัดที่พื้นใช่ไหมครับใกล้เสร็จยังครับ ใกล้เสร็จแล้วเหรอครับไหนลองเอามือถูข้างๆสิดังปื๊ดไหม เอามือถูข้างๆดังปื๊ดไหม เดี๋ยวเราจะตรวจสอบนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับ
แล้วเราตรวจ
พี่เสือว่าสะอาดยังครับ
ไปแล้ว
สะอาดแล้วนะครับโอเคถ้างั้น มาเรามาตรวจสอบดีกว่านี่เวลาตรวจสอบตรงนี้ นี่สะอาดแล้วจริงด้วย ดังไหมดังไหม อุ้ย
ยังเป็นเสียงพูด
ดังเป็นเสียงพูดเลย พี่เสือ สะอาดยังครับ มาทางนี้ด้วยสิครับมาทางนี้ด้วย เดินมาครับนั่นแหละครับ พี่เสือว่าสะอาดยังครับ สะอาดแล้วไหนทดสอบสิครับสะอาดแล้วอ่ะ
เป็นเสียงพูดเลย
เยี่ยมมากถ้าเสียงเหมือนอูฐแสดงว่าสะอาดแล้ว เอาน้ำใส่ทำไมเหรอครับ
น้ำใส่ให้ปอนดูว่า ปาบอกว่าเราเอามาลดให้ฉันหน่อย
โอเค ปลาเขาบอกว่าเอามาลดให้ฉันหน่อยล้างทำความสะอาดบ้านให้เราหน่อยใช่ไหม พี่เสือครับต้องใส่เยอะไหมครับ
ตอนเราลดน้ำปลาเนี่ยตัวสำเร็จ
เอาให้เต็มไปเลยใช่ไหมครับ ขัดอะไรครับ
แต่บ้านปลา
ขัดบ้านปลา เราต้องใส่เข้าไปกี่ก้อนล่ะครับเนี่ย
ห้าก้อน
5 ก้อนโอเค <laughs> ขัดต้องขัดก้อนบนด้วยไหม ได้เลย
เอาแล้ว
อ้าวสะอาดแล้วเหรอโอ้ ใช่ใช่ใช่สะอาดแล้วโอเค เป็นยังไงลูกสะอาดยังครับ สะอาดแล้วเหรอลูก นี่ล้างอีกสิครับลูกครับ ล้างอีกล้างอีกเราล้างเสร็จแล้ว ปลาอยู่ได้ไหมครับ ตบมือ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมของเขาไปเองอ่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
จากปลาค่ะ
ตักปลาทำอะไรครับ
ปลาว่ายน้ำไปอยู่ปลาว่ายคลองอยู่
อ๋อแล้วปลาตอนนี้ปลาพี่เสืออยู่ที่ไหนครับดูหน่อยสิครับ
อยู่ที่กรุง
แล้วพี่เสือมาปล่อยปลาเนี่ยมีปลาให้พี่เสือปล่อยกี่ตัว ยังอยู่ดีมีสุขไหมปลาพี่เสือเนี่ย ไหนแอบดูซิแอบดูซิ โอ้ เราเห็นปลาหางนกยุงแล้วนะ
ไหน อยู่บ้านเขา
แล้วเราก็เห็นปลาเงินเอ้ยไม่ใช่ปลาคาร์ฟครับผม ยังอยู่ครบ4ตัว
แต่ไหนเราบัดเขียว
เอาใส่เลยแม่ไป แม่เอาเลย ตักได้หรือเปล่าครับพี่เสือโอ้ได้แน่นอนเลยโอ้เกือบได้แล้ว ทำอะไรอ่ะพี่เสือ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วระวังนะระวังนะวางดีๆนะครับ ปล่อยซิปล่อยซิต้องมีมือปริศนามาช่วยแล้วโอ้เก่งจริงๆเลย
ใช่พี่เสือพักน้ำปลาไว้แล้วนะครับ1 วันแล้วพี่เสือก็มาปล่อย ปลาลงบ่อ
ได้ไหมครับเนี่ย
คลอรีนมันไม่มีแล้ว เอาปลากลับบ้าน
ว้าว
ค่อยๆปล่อยครับลูกเบาๆเยี่ยมมาก เสร็จแล้ว
เอากระมังไปเก็บ
ต้องให้อาหารปลาไหมครับ
ไม่
ให้อาหารปลา
แบ
หยิบ ไหนดูซิปลามากินอาหารพี่เสือหรือเปล่านะ โอ้โห ให้อาหารปลาด้วยเหรอ
พี่เสือให้อาหารปลา อะไรบ้างครับ
อาหารปลาไม่ อร่อยไหม
เอ้ยถามปลาด้วยเหรอ แล้วปลาคาร์ฟเขาจะออกมากินอาหารไหมครับ
ไม่รู้ไหนบ้าง
เออแอบดูแอบดูหน่อย อู้ เราเอาปลาลงบ่อเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ อย่าลืมอะไรนะครับพี่เสือ
เดี๋ยวกดไลค์ใส่ใจนี้ปลาหมดแล้วนะครับ
โอ้ช่องอะไรนะ
ป้า
อีกครั้งครับช่องอะไรนะครับ
ช่องสกป้า